การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพามาคำนวณสูตรปักหลักสิบล่างเก้างวดต่อเนื่องค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่แล้วปักหลักสิบล่างแปดงวดนะ สูตรนี้นะคะลงมาให้ตั้งแต่ งวดที่เป็นหลักสิบล่างเจ็ดงวดนะ ตั้งแต่งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมา งวดวันที่หนึ่งมิถุนาก็เลขเด่นก็เข้านะคะสองตัวล่างออกสี่ห้าค่ะ หลักสิบล่างเข้าเลขเด่นที่เลขสี่ เราก็จะมาคำนวณสูตรนี้กันต่อในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ สถิติเดินมาแล้วเก้างวดต่อเนื่องนะคะ สูตรการคำนวณใช้หลักแสนบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสองบวกสี่บวกสองค่ะ มาดูสถิติย้อนหลังกันเลยนะคะ ทั้งเก้างวด เริ่มจากงวดที่ออก สาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า และสองตัวล่างออกหนึ่ง ห้านะคะ ใช้หลักแสนบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งในงวดนี้ก็คือใช้สามบวกแปดค่ะ สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนำเลขหนึ่งมาบวกเลขคงที่คือเลขสอง สี่ สอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าค่ะ เลขเด่นสาม เจ็ด เก้า ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเก้า เจ็ด สิบล่างเข้าที่เลขเก้าค่ะ งวดนี้เก้านะ เข้าที่สิบล่าง ต่อไปใช้เก้าบวกสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดค่ะ นำหนึ่งมาบวก หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เลขเด่นสาม เจ็ด เก้า ผลการออกรางวัลค่ะ สองตัวล่างออกสาม เก้า หลักสิบล่างเข้าที่เลขสาม ทั้งสองงวดนี่มาทั้งสิบและหน่วยนะคะ งวดนี้เก้า เจ็ดเนาะก็มาทั้งเก้าและเจ็ด งวดนี้สาม เก้า ก็มาทั้งสามและเก้า อ่ะงวดต่อไปนะคะใช้สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดค่ะ นำเลขหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าค่ะ เลขเด่นสาม เจ็ด เก้า ผลการออกรางวัลค่ะสองตัวล่างออกเจ็ดสาม งวดนี้หลักสิบล่างเข้าที่เลขเจ็ดนะคะเลขสามก็มาที่หลักหน่วยนะสามงวดแล้วนะคะมาทั้งสองหลัก ต่อไปใช้แปดบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ เลขเด่นหนึ่งห้าเจ็ด ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งเก้าค่ะสิบล่างเข้าที่เลขหนึ่งนะ ต่อไปใช้แปดบวกหก แปดบวกหกได้สิบสี่ นำสี่มาบวกเลขคงที่สี่บวกสองได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองค่ะเลขเด่นหกศูนย์สองผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกศูนย์ห้างวดนี้สิบล่างเข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อไปใช้สี่บวกสาม สี่บวกสามได้เจ็ดนำเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะเลขเด่นสะกะ เลขเด่นนะคะเก้า สาม ห้าผลการออกรางวัลค่ะสองตัวล่างออกห้าหกนะคะงวดนี้สิบล่างเข้าที่เลขห้าค่ะ งวดต่อไปนะคะ ใช้หนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะเลขเด่นหนึ่งห้าเจ็ดผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งแปด สิบล่างเข้าเลขหนึ่งค่ะงวดนี้ ต่อไปห้าบวกแปด ห้าบวกแปดได้สิบสามนำเลขสามมาบวกสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งเลขเด่นห้าเก้าหนึ่ง ผลการออกรางวัลค่ะสองตัวล่างออกหนึ่งสี่ สิบล่างเข้าเลขหนึ่ง ต่อไปใช้หกบวกหก หกบวกหกได้สิบสองนำสองมาบวกสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ เลขเด่นสี่แปดศูนย์ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างนะคะ ออกสี่ห้า สิบล่างเข้าที่เลขสี่ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงการคำนวณในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สูตรปักหลักสิบล่าง เก้า งวดต่อเนื่อง ใช้แสนคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดค่ะ แสนบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองบวกแปดได้สิบ นำศูนย์มาบวก ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสองได้แปดค่ะ ในงวดนี้นะคะ เลขเด่นก็คือเลขสอง หก และแปดค่ะ หนึ่งในสามตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นหรือไม่รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ